ค่ะประสบการณ์จากการใช้ไม้กวาดนะคะไม้กวาดโดยทั่วไปนะคะที่ซื้อมานะคะดอกหญ้านะคะก็จะหลุดรุ่ยง่ายค่ะและใช้ไปประมาณสัก สองถึงสี่ เดือนนะคะ ก็จะต้องซื้อใหม่อยู่เรื่อยเลยค่ะแต่พอมาใช้ไม้กวาดด้ามนี้นะคะก็รู้สึกมั่นใจได้นะคะเพราะว่าด้ามไม้กวาดนะคะ จะไม่หลุดรุ่ยแล้วก็เวลากวาดนะคะก็จะเกลี้ยงเกลาค่ะและที่สำคัญนะคะด้ามนะคะออกแบบมาให้จับกระทัดรัดนะคะแล้วก็ความปราณีตของด้ามนะคะลวดลายที่สวยงามนะคะส่วนถ้าจะให้ได้ ผลมากที่สุดนะคะในการรักษาไม้กวาดนะคะก็คือต้อง ชันไม้กวาดขึ้นอย่างนี้นะคะเอาดอกหญ้าขึ้นข้างบนนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ ด้ามไม้กวาดแล้วก็ไม้กวาดเสียทรงนะคะ แล้วก็ ควรที่จะกวาดในพื้นที่ที่แห้งนะคะ เพราะว่าไม้กวาดจะ ไม่หลุดรุ่ยง่ายและสิ่งที่สำคัญนะคะควรห่างไกลแสงแดดนะคะส่วนไม้กวาดชิ้นนี้นะคะจะออกแบบดีไซน์มาดีมากๆค่ะเพราะว่ามีที่แขวนไว้ผนังของบ้านคุณได้ค่ะค่ะใช้ดีจึงอยากจะบอกเพื่อนๆค่ะ